หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปีสิบแปด นะครับ เลขไมล์แสนกว่าๆตามการใช้งานจริง รถหน่วยงานอาคเนย์ปลดระวางนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้เครื่องยนต์นิ่งๆนะไม่ดังมากเกินไปนะนี่หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเช่นเดียวกับน็อตซอกน็อตแก้มกระจกเดิมแท้ไม่เคยเปลี่ยนสักบาทนะครับคันนี้นะครับผมเช็คให้ละเอียดเลยนะคลิปนี้แกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะเหมือนพี่ๆมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนี่เพิ่งไปเข้าศูนย์มาด้วย นี่นะครับแกะให้ดูละเอียดนะทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับใครกำลังมองหา Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปีสิบแปด ภายในสีดำๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมไม่อยากให้พลาดคลิปนี้แม้แต่หนึ่งนาทีเลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับยังมีอยู่ถึงวันที่สิบห้าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ปีสิบแปด หนึ่งจุดแปด รุ่น E สนใจอยู่อย่าพลาดดูให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับกรุงเทพเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีวันนี้เปลี่ยนแนวกันบ้างนะพามาชม หนึ่งจุดแปด รุ่น E กันบ้างรถหน่วยงานปลดระวางไมล์กำลังดีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีและ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หก หรือ เจ็ด ปีถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้เท่านั้นนะสำหรับพี่ๆที่ทำสัญญาก่อนวันที่ สิบห้ากันยานะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษตามที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจ Altis นะครับติดตามช่องผมไว้นะครับมีคลิป Altis ให้พี่รับชมนะครับกันทุกวันแบบนี้นะอัปเดตกันทุกวันนะครับ สไลด์ลงมาดูนะช่องผมนะครับมี Altis มากกว่าสามร้อยคันให้พี่รับชมกันนะครับก็สนใจก็ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เหมือนเป็นสารานุกรม Altis ประจำบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับอ่ะมาดูคันนี้ดีกว่า Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สองพันสิบแปด นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผ่อนเจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า ผ่อนเพียงแค่คันนี้ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดปีนะครับอ่ะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางแทนนะครับประวัติศูนย์เดิมนะ รถมือสองนะครับซื้อทั้งทีนะต้องตรวจสอบที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนความสบายใจสำคัญสำหรับรถมือสองนะครับซื้อกับบริษัทที่มีมาตรฐานซื้อกับ เซลล์นะฮะที่มีความรู้ความสามารถนะครับ สบายใจแน่นอนนะครับอ่ะมาดูคันนี้นะครับ นี่กระจังหน้าแบบนี้นะครับโครเมียมสองเส้นนะครับแบบสปอร์ตเป็นตัวโฉม minor change แล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับมีโคมไฟที่มันเป็น multi reflector นะครับโคมรวมนะครับโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้แล้วก็มีไฟ daylight ให้ตรงนี้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับตัวกันชนหน้านะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีแถบดำคาดแบบนี้นะ สวยๆพร้อมใช้แบบนี้นะครับคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วสวยพร้อมใช้แล้วนะพี่พี่สนใจจองนะเราก็จะดูแลเรื่องของการขัดสีนะครับเก็บงานเล็กๆน้อยๆให้นะสันเหลี่ยมคมของฝากระโปรงนะครับสวยๆคมๆนะครับไม่มีรอยหลักยิ้มไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับโป่งซุ้มล้อสวยๆนะ ไม่แนบชิดสนิทกันปกตินะครับตัวล้อจะได้เป็นล้อ two-tone นะครับสีโครเมียมตัดดำเงานะครับหล่อๆแบบนี้มีดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อมีระบบการลื่นไถลมีเบรก เอ บี เอส ให้แล้วนะครับ ได้ยางของกู๊ดเยียร์นะเดี๋ยวผมเช็คปียางให้ คันนี้ได้ยางปียี่สิบสอง สัปดาห์ยี่สิบสองปียี่สิบสองนะครับตองอ่าสองสี่ตัวเลยนะครับ อ่ะดูด้านข้างนะครับคันนี้ได้ปีสิบแปดกระจกจะเป็นออโต้นะเวลาเราปลดล็อกมันพับเก็บเวลาเราคลายล็อกเอ่อเวลาเราล็อกรถมันพับเก็บนะครับเวลาเราคลายล็อกมันกางออกนะครับแล้วก็ได้กระจกหน้าแบบเก็บเสียงนะครับ acoustic glass นะครับเป็นออปชันที่เพิ่มเข้ามาของปีสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดกับสิบแปดต่างกันแค่สองส่วนนี้ มาดูนะครับผิวพรรณทางด้านข้างประตูนะสวยเดิมนะครับมีแถบเส้นโครเมียมแถบเส้นโครเมียมมาให้นะครับแบบนี้เลยนะ อ่ะดูด้านข้างนะครับสวยๆนะใครกำลังสนใจนะครับรถหน่วยงานเดิมๆนะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย มีโหมดสปอร์ตขับมันๆนะขับต่างจังหวัดมันๆนะแนะนำคันนี้เลยนะครับติดต่อผมศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่อย่าลืมนะครับดูช่องเป็ก ดูคลิปเป็กโทรหาเป็กเท่านั้นนะครับเบอร์ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ดูช่องผมโทรหาส่วนกลางเขา random sale ให้ติดต่อดูช่องผมโทรหาผมได้ติดต่อผมผมให้คำแนะนำที่ดีที่สุดกับพี่ๆอย่างแน่นอนนะโทรมาได้เลยหรือ add ไลน์เข้ามานะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นี่ไฟท้ายนะครับแบบ Light Guiding แถบโครเมียมนะโคมใสๆสวยๆแบบนี้นะครับโลโก้ หนึ่งจุดแปด รุ่น E โลโก้ Corolla Altis อยู่ครบๆด้านล่างกันชนคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยให้แต่ถ้าใครจองคันนี้เดี๋ยวผมติดเซ็นเซอร์ถอยให้ฟรีนะครับย้ำนะครับฟรีติดเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับอุปกรณ์ที่มันจำเป็นนะที่ผมมองว่าเฮ้ยผมใช้รถจริงอะแล้วผมมองว่ามันจำเป็นนะผมก็จะติดให้นะครับไม่ต้องให้ลูกค้าร้องขอเลยนะ นี่ครับกระจกหลังนะครับ โตโยต้าแท้นะครับคันนี้เดี๋ยวดูเรื่องฟิล์มให้ด้วยนะ นี่นะครับด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับ มาดูผิวพรรณทางฝั่งนี้กันก่อนที่จะเข้าไปดูภายในแล้วก็ด้านท้ายด้านข้างกัน นี่ล้อฝั่งนี้นะครับโป่งซุ้มล้อสวยๆนะแนบชิดสนิทกัน ที่เป็นยนต์นะเราไม่ได้ขายรถเดิมๆเราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้นะครับให้สวยๆแบบนี้ทุกคัน นี่สามเหลี่ยมคมนะครับของประตูฝั่งนี้นะคาดโครเมียมต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์เลยนะใครสนใจ Altis นะครับนึกถึง channel นี้เท่านั้นนะครับเหมือนเป็นสารานุกรม Altis ประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสนใจก็โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาเดี๋ยวผมพาไปรับชมภายในก่อนดู body ทั้งหมดนะครับโครงสร้างรอบคันนะครับและที่สำคัญนะถ้าซื้อก่อนวันที่สิบห้าเนี่ยมีบริการตรวจรถฟรีนะครับจาก Apple Auction สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับโครงสร้าง body ข้างนอกเนี้ยครับ body ข้างนอกนะแบบที่ผมพาดูเนี่ยคือ body ภายนอกนะครับแล้วก็ภายในนะพวกพวงมาลัยคอนโซลนะครับเบาะนะครับ ส่วนต่างๆว่ามันสมบูรณ์ไหมนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้ารอบคันนะระบบไฟฟ้านะอย่างกระจกเนี่ยเป็นออโต้อย่างนี้เห็นไหมครับ คือระบบไฟฟ้านะแล้วก็ เครื่องยนต์นะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้คือโครงสร้างหลักนะห้าส่วนสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุด นี่คันนี้นะครับเขาเพิ่งไปเข้าศูนย์มา นะประมาณ หกพัน โลนะเขาบอกว่าให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอนแสนห้าตอนนี้ไมล์เขาประมาณแสนสี่หกพันวิ่งอีก สี่พัน โลไปเข้าศูนย์ตามระบบได้เลยนะครับกระจกพับและปรับไฟฟ้านะแอร์กลมๆนะครับแอร์กลมๆเปิดปิดง่ายๆใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับเป็นรถประวัติศูนย์นะเนื่องจากมันเป็นรถหน่วยงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับเพชรยนต์นะเราไม่ได้ขายถูกที่สุดแต่เราก็ไม่ได้ขายแพงที่สุดเราขายราคากลางๆแต่พี่ๆได้ราคากลางๆแบบสบายใจซื้อครบจบสบายใจนะครับถ้าไปซื้อตาม Facebook อะไรเงี้ยถูกกว่าเราหมื่นสองหมื่น ซื้อแล้วนะครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะรถมีปัญหาเขาไม่รู้เรื่องกับพี่แล้วนะครับแต่ของเรานะครับดูแลให้เราก็อยู่ตรงนี้นะเพชรยนต์นะก็ล้อหมุนเข้ามาเดี๋ยวดูแลให้นะครับคันนี้ได้เป็นสเปคเบาะผ้าเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับเบาะไม่มียวบไม่มียุดไม่มีซุดนะครับขออภัยครับอ่ะสวยสมบูรณ์น่าใช้นะครับ มาเข้าไปดูภายในกันดีกว่า นี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์แสนสี่หกพันนะรถหน่วยงานปลดระวางนะครับพวงมาลัยนะครับสวยน่าใช้นะสภาพดีมีแอร์แบ็กให้เจ็ดใบความปลอดภัยทั้งหมดเลยโคตรดีเทียบเท่ารถราคาล้านกว่าบาทนะแต่คันนี้นะครับป้ายแดงมันประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน แต่เราขายเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะครับฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กนะครับมีตรงนี้เสา A สองฝั่งนะครับสองฝั่งซ้ายขวา นะครับแล้วก็ที่ขาคนขับมีให้นะวิทยุแบบนี้นะเดิมๆแท้โรงงานเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับแอร์หมุนมือใช้งานง่ายๆทนๆอีกเป็นสิบปีก็ไม่พังนะครับตรงนี้ครับระบบการลื่นไถลมีให้นะอ่ะแล้วก็เกียร์ครับเป็น Super ซี วี ที เจ็ด speed นะครับมีบวกลบให้ด้วยนะสำหรับ change แบบ feel manual ก็ทำได้ Power Outlet มีให้นะชาร์จโทรศัพท์ติดกล้องมีให้หมดนะมีโหมดสปอร์ตนี่ หนึ่งจุดแปด นะนี่เป็นไฮไลท์จะมีโหมดสปอร์ตกดปุ๊บนะครับจะมีไฟเขียนว่าสปอร์ตขึ้นแบบนี้นะที่เรือนไมล์นะจะเป็นเขียนว่าสปอร์ตถ้าปิดปุ๊บก็นี่ครับเหยียบหลังติดเบาะแน่นอนนะมันจะเร่งอัตราเร่งให้ดีขึ้นนะครับคอนโซลเป็นสีดำใครชอบภายในสีดำแนะนำเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็มีเป็นวัสดุบุนุ่มสวยน่าใช้มีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับนี่รถหน่วยงานแท้นะครับคันนี้ของอาคเนนี่ไม่มีผู้ครอบครองเห็นไหมครับ รถหน่วยงานอาคเนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถบริษัทที่เขาปลดระวางมานะใครสนใจคันนี้นะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับเครื่องยนต์แรงๆ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเบาะสะอาดสะอ้านน่าใช้นะภายในสีดำเท่ๆแบบนี้นะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับปี สองพันสิบแปด นะเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะเพราะว่าของเรา เลขไมล์แท้ไมล์เดิมทุกคันนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เราสามารถตรวจสอบประวัตินะจากศูนย์ได้นะครับแล้วเราก็มีบริการนะครับตรวจสภาพนะครับให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดด้วยนะห้าส่วนห้าส่วนหลักๆภายในนะกว้างขวางมองไปข้างหน้าสีดำสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะรองรับ ไอโซฟิก นะครับแบบนี้นะครับ มี belt ให้สามจุดทางด้านหลังเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งข้างในนะครับโอ้โหนั่งสบายนะหัวไม่ติดนะครับนั่งสบายหัวไม่ติดเข่าล่ะนะครับพื้นที่นะครับ ตรงเข่าเนี่ยเหลือเยอะเลยนะ นั่งสบายๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ เหมาะเลยนะ ไว้ใช้ในครอบครัวไว้ใช้ในบ้าน วิ่งงานต่างจังหวัดนะ หรือขับในกรุงเทพก็เหมาะ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะ ภายในสีดำๆนะ ครบครบฟังก์ชันครบครบแบบนี้มีแอร์แบ็กมีแอร์แบ็กข้างหลังแบบนี้ นะครับ มีแอร์แบ็กให้นะ ความปลอดภัยดีเยี่ยม เทียบเท่ารถราคาเป็นล้านเลย มาเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โครงสร้างทางด้านหลังกันบ้าง มาข้างหลังเปิดแล้ว ดูซิว่าน็อตคันนี้สวยเดิมไหมนี่ครับ น็อตนะครับแป๊บนึงนะครับกล้องไม่โฟกัสครับ อ่าเดิมๆนะครับ คมๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไข ไม่มีขยับเช่นเดียวกับฝั่งนี้นะครับ เดิมๆคมๆไม่มีขัน ไม่มีไข ไม่มีขยับนะครับไฟนะครับ แท้เดิมนะของไทยโคอิโตะนะครับ แบบนี้นะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆนะซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบๆนะครับ ดูchannel ผมดูคลิปผมนะครับ เหมือนกับมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะ ลูกค้ามาดูเองผมก็มั่นใจนะ ไม่ได้ดูละเอียดแบบผมแบบนี้ ดังนั้นนะครับ ดูคลิปผมเหมือนกับมาดูรถที่มาดูรถเองที่บริษัทแหละนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับทั้งสองฝั่งซีลซิลิโคนสปอตเม็ดอาร์คนะครับกระจกหลังเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคันนี้เดิมแท้โตโยต้าทุกบานสปอตเม็ดอาร์คด้านข้างนะ แบบนี้นะสีด้านๆไม่ได้ทำใหม่ นะครับนี่ไทยโคอิโตนะครับ ไฟท้ายแท้เดิม คานหลังอยู่ครบครบเดิมๆไม่มีงัดแงะแกะเกานะสภาพเดิมดีนะสักหลาดนะพรมต่างๆ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ไฟท้ายฝั่งนี้แท้เดิม นะครับซีลซิลิโคเอ่อตัวสปอตเมนอาร์ฝั่งนี้ก็แท้เดิมนะครับ ไม่ได้มีทำสีไม่ได้มีทำอะไรใหม่ มาโครงสร้างทางด้านหลัง นะครับ เรานะครับกล้าให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะ ให้ดูละเอียดนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ดูผ่านออนไลน์รีวิวแบบตรงไปตรงมาไว้ใจได้นะ เพชรยนต์เปิดมาแล้ว ยี่สิบสาม ปีนะครับ มีรถอัลติสนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ห้าสิบ คันนะครับ นี่อ่ะ ล้อสำรองยางสำรองไม่เคยเหยียบพื้นโลกนะครับ ไม่เคยเอามาใช้เลยนะ มีแม่แรงมีเครื่องมือให้ครบครบใครสนใจคันนี้ติดต่อผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ แกะโครงสร้างให้ดูนะครับ ข้างหลังแล้ว เดี๋ยวดูข้างๆข้างหน้ากันนะ มาดูโครงสร้างกัน สำหรับคันนี้นะครับ อ่ะมาดูน็อตซอกประตูฝั่งนี้กันก่อนนะน็อตซอกประตูเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยพ่นใหม่ ไม่มีรอยทำใหม่นะครับน็อตซอกสวยๆนะสำหรับน็อตซอกประตูหน้า ดูด้านข้างกันบ้างนะ นี่น็อตซอกด้านหลัง คมๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ เช่นเดียวกับตรงนี้นะสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบๆนี่คมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับเลย นะสติกเกอร์คำเตือนก็อยู่ ครบๆมาเดี๋ยวเรามาดูประตูตรงนี้กันบ้าง น็อตซอกประตูนะครับสปอตเมนอาร์คซอกประตูนะครับอยู่ครบๆไม่มีรอยทำสีใหม่ ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใหม่เลยนะน็อตซอกอ่ะนี่ครับสปอตเมนอาร์คซอกประตูอยู่ครบๆแบบนี้ประตูนี้ไม่เคยแกะเดิมๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันบ้าง นี่คมๆนะครับ มีคมกว่านี้ไหมนะครับสปอตเมนอาร์คนะครับด้านข้างไม่มีโดนมานะสีเดียวกับข้างนอกนะ ไม่มีโดนมา ไม่มีทำสีใหม่นะคันนี้สีบางเดิมโรงงานเลย นะใครสนใจนะครับ Altis นะครับนึกถึง Channel เป็ก Altis มือสองเท่านั้นมี Altis มือสองให้พี่เลือกชมเลือกดูกันมากกว่าสามร้อยคันนะใน Channel ผมไม่มีใครรีวิว Altis เยอะเท่าผมแล้วนะสำหรับ Altis มือสองนะครับสามร้อยกว่าคันนะครับดูกันไปจุกๆนะครับดูกันไปเพลินๆนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คนะอันนี้ครับ robot หนีบนะครับชุบเบาะสีก็มีให้นะ ใครสงสัยนะ robot หนีบชุบเบาะสีคืออะไรนะผมมีคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาแทรกลงให้พี่รับชมกันนะครับว่า robot หนีบเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรนะพูดบ่อยเหลือเกิน นะ แต่วันนี้เรามาคันนี้ หนึ่งจุดแปด รุ่น E อ่ะลืมแจ้งนะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้สองจุดด้วยนะสำหรับด้านในนะครับนี่สปอตเมนอาร์นะครับ สวยๆนะสวยๆเดิมๆนี่ตัวหนีบนะครับตัวหนีบอยู่ครบๆสปอตเมนอาร์ครบๆเลยคันนี้นะใครสนใจ Altis ไปใช้งานในครอบครัวนะครับไปใช้งานขับรับส่งลูกนะขับไปทำงานเนี่ยครับราคามันลงมาจากป้ายแดงเกือบครึ่งแล้วนะป้ายแดง แปดแสนเจ็ดหมื่น กว่าๆตอนนี้แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะก็อยากไม่อยากให้พลาดกันนะคันนี้ไม่พอดีพอดีนะแสนสี่นะครับไปเฉลี่ยวิ่งปีละ สองหมื่น กว่าโลวิ่งปีละเฉลี่ยก็ สองพัน กว่าโลนะปกติเหมือนเราไปรับส่งลูกนะครับ น็อตซอกสวยๆเดิมๆคมๆ นะครับนี่เช่นเดียวกับตัวนี้นี่ ซอกในนะไม่มีทำสีนะครับแกะให้ดูละเอียดขนาดนี้น่าจะหาใครไม่ได้แล้วนะครับผมรีวิวให้ละเอียดเลยนะครับนี่นะครับฝั่งนี้นะครับแผ่นเพลทเดิมแท้โรงงาน นะมาแกะตรงนี้ดูกันบ้างนี่สปอตเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบๆเดิมๆนะครับ ไม่มีเพเยอไม่มีงัดแงะแกะเกานะใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะโครงสร้างสวยเดิมแบบนี้นะครับภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้นะมาดูน็อตประตูฝั่งนี้กันบ้าง สวยเดิมสวยเดิมนะครับนี่ไม่มีทำสีใหม่ไม่มีทำขันน็อตเลยนะสำหรับคันนี้นะครับภายในสะอาดสะอ้านสีดำๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะสนใจก็ติดต่อผมนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่กระจกได้เป็น acoustic glass นะครับสวยเดิมนะครับเป็นได้กระจกเก็บเสียงสเปคของปีสิบแปด มาเดี๋ยวผมเปิดภายในให้พี่รับชมกัน นะครับภายในเริ่มจากแผ่นฝากระโปรงนะครับแผ่นฝากระโปรงนี่นะครับสติ๊กเกอร์มองกอสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับรูระบายอากาศสปอตเมนอาร์ตซิลซิลิโคนแผ่นยางก็เดิมนะครับแผ่นอันนี้ก็เดิมนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะเป็นรถหน่วยงานนะครับที่มาที่ไปชัดเจน รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกับน็อตแก้มนะครับตาปั๊มต่างๆเดิมๆสวยเดิมแบบนี้น็อตแก้มซอกต่างๆเดิมแท้โรงงานนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับมาร์กสีต่างๆอยู่ครบๆนะครับใครกำลังมองหาอัลติสสักคันนะ แนะนำนะครับที่บริษัทเพชรยนต์มีอัลติสให้พี่เลือกชมมากกว่าห้าสิบคันนะครับ สามสาม แอล สาม ห้า สาม อาร์ นะไฟหน้าแท้เดิม คานหม้อน้ำอินเตอร์คูลเลอร์ตาปั๊มหม้อน้ำนะครับน็อตหม้อน้ำไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะครับเครื่องยนต์ Dual วี พี ไอ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเร่งแรงทันใจ นะเบ้าโช้คฝั่งนี้นะครับสปอตเม็ดอาร์คมคมชัดๆเช่นเดียวกับด้านใน นะตาปั๊มโตโยต้าของแท้ของเดิมนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับแบบนี้ปั๊ม สาม อาร์ ติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆโอ้โหหาเดิมกว่านี้ไม่น่ามีนะครับคันนี้แนะนำเป็นพิเศษนะครับใครสนใจ Altis นะครับสักคันหนึ่งแนะนำคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลรถหน่วยงานอาคเนย์ปลดระวางแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ่อมเอ่อประกันชั้นหนึ่งนะซ่อมศูนย์มีประวัติครบเช็คระยะครบครบแบบนี้หายากนะ คันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะครับสนใจก็ติดต่อผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ตรวจให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะสนใจคันนี้นะครับก็มีตรวจรถให้นะครับแล้วก็ได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เดิมแท้โรงงานอยู่จังหวัดไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้นะมีไปจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับถึงวันที่สิบห้ากันยาเท่านั้นเขาต่อให้ถึงเท่านี้แล้วก็ไม่มีแล้วนะ สองจุดห้าเก้า สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก หรือ เจ็ด ปีสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ อย่าลืมนะครับ ดูช่องเป็กดูคลิปเป็กโทรหาเป็กเท่านั้นดูช่องเป็กดูคลิปเป็กโทรหาคนโทรหาส่วนกลางเขา random sale ให้แต่อันนี้อยากคุยกับผมผมให้คำแนะนำที่ดีสุดได้อย่างแน่นอนนะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ